Frontline นะครับ หลังจากที่ขึ้น Legend นะครับ ก็เราจะต้องสู้กับคนแล้ว บอทก็จะไม่ชวนมาแล้วทีนี้ ที่เหลือก็คนล้วนๆเลย ลักษณะยิงปักปักปักเลย มา เริ่มละ ลุย จิ๊บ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 วิ่ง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 เอาวิ่ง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  วางระเบิดหนึ่ง วางระเบิดสองป้องกันตัวเองนะครับเมื่อกี้เป็นการวางระเบิด แล้วก็ซุ่มครับ อ้าวเพื่อนเราตายแล้ว1 ต่อ 1ครับ ของเราฝ่ายสีเหลืองนะครับ จวกหนึ่งตัว จวกสองตัว จวกสามตัวตัวเดิมๆทั้งนั้นเลย เอาแล้ว เข็ดแล้ว เข็ดหลาบแล้ว
We've taken the lead.
ไม่กล้ามาแล้วครับตอนนี้ <laughs> เพื่อนเราวิ่งไปตายแล้วตอนนั้น อ่ะช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย มันยิงอะไรของมันอะตอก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 เลย โอ้นั่นไงมันยิงอยู่ด้านในนู่นนะ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วมันใช้ลูกซองเหรอไม่น่าใช่มั้งช่างเถอะ ไปเชือดดีกว่าอุ้ยหนี อุ้ยมีซุ่มอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อื้อยิงนักเหรอมา Hunter กินแล้วโดน ไปกิน
We've taken the lead. Our hunter killer has been destroyed.
ไม่เห็นมีมาเลยแฮะ ไหนยังไม่เห็นมีเลยเฮ้ยนั่นไงมาแล้วอ้าวตายอ้าวตายด้วย เอาใหม่ เกิดใหม่แล้วก็ต้องวิ่งครับ อ้าววางหนึ่ง
We've taken the lead.
วางสอง มา ซุ่มซุ่มซุ่ม เปลี่ยนกลยุทธ์การเล่นแป๊บเมื่อกี้เราบุกแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคลานมาด้วยเออ เฮ้ยนั่นไงมันยิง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 อ้าวตายซะแล้ว
UAV online.
ซุ่มแป๊บซุ่มแป๊บ ยังไงมัน ยิงอ้าว
We've taken the lead.
ตุยซะแล้ว ฝั่งนั้นคือแบบทรมานมากเนาะกว่าจะบุกทำไมมันบุกยากบุกเย็นขนาดนี้วะเนาะ อาจจะเป็นเด็กใหม่ก็ได้เนาะฝั่งนั้น มา ปิดบังแป๊บ
We're failing this mission.
โอ้โหมันยิงทะลุกำแพงด้วย เป็นทหารใหม่แหละไอ้ตัวนั่นนะเพิ่งได้อาวุธใหม่มานะ โอ้ยมันยิงเข้ามาด้านในด้วยอ่ะดีนะนี่ที่เราซุ่มอยู่ มายิงใช่ไหมยิงใช่ไหมมา รวบเข้าไป หมดครึ่งแรกครับ 14-30 มาครึ่งหลังนะครับ ลุย จึ๊บ เทคนิคการเล่นนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Enemy Shock RC is coming.
แล้วก็ปล่อยให้แอนิมิชาก้าอะไรนั่น ไปล็อกคนอื่นก่อนปล่อยหมาไปก่อน ปล่อยหมาไปก่อน ไอตัวที่นอนอยู่อะ <laughs> เจือก ตูมหนึ่ง ตูมสอง โดนยิงตายคู่ด้วยนะ เพื่อนมันวิ่งมาตามตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้เก่งพอตัวนะ
We've taken the lead.
Hunter Killer โดน ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์การเล่นแล้วไม่บุกแล้ว โอ้ดูมันยิงยิงรัวๆเลย ต่อยไปหนึ่ง หมอนั่นมันยืนเฉยเลยทหารใหม่นะอ๋อยังไม่นึกว่าจะยืนเฉย ไม่กล้าบุกนี่เอง <laughs> ดูจากเงาก็รู้ว่าเป็นทหารใหม่ครับ ดูวิธีการวิ่งดิ <laughs> อื้ออื้ออื้อโอ้แลกกัน
Taken the lead.
เฮ้ยมันบุกมาถึงนี่เลยเหรอ เก่งพอตัวเลยนั่นน่ะ
Enemy SAM detected.
ตัวทหารใหม่ทหารใหม่ไม่กล้าบุกวะ ทหารใหม่มันย่องอยู่ ที่ไหนทหารใหม่ทหารใหม่เอ้ยทหารใหม่โผล่มาแล้วนั่นไงมัน <laughs> บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน บังทหารใหม่ไว้ก่อน อุ้ยมีหมามายิง หมาแป๊บ อื้อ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  headshot ครับ เดี๋ยวจะยิงทหารใหม่ก่อน ทหารใหม่อยู่ไหนวะ โอ้โอ้เต็มเต็มเลย โอ้อนาถมากเลย นะลุยต่อลุยต่อ เราต้อง สังหารในทหารใหม่นั้นได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเด็กใหม่เนาะ อื้ออื้อใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนอื้อ headshot อีกแล้ว ล้างหัวนั่นไงทหารใหม่เจอแล้วยิงโอ้ยหลบไปทหารใหม่วิ่งหลบเฉยเลย สังเกต สังเกตคนที่อ่อนแอกว่านะครับตอนนี้ อุ้ยดูมันยิงรัวๆเลยมาแลกกันทหารใหม่ เออ หายไปแล้วอ่ะทหารใหม่
We're losing this fight.
ทหารใหม่มาแล้วทหารใหม่มาแล้ว ซุ่มซุ่มซุ่ม เลยชอบเป็นยังไงมาทหารใหม่มาแล้วแลกกันโอ้โดนทหารใหม่ยิงตายวะ โอ้ตายตอนจบด้วยนะ